Gangster's Dilemma แก๊งกระหายล่าของให้บอส เกมนี้มีเป้าหมายในการตามหาของให้บอส ผู้เล่นแต่ละคนจะเป็นแต่ละแก๊งแล้วสลับกันเป็นตำรวจในแต่ละรอบ โดยเริ่มต้นทุกคนจะมี character card หรือความสามารถที่แตกต่างกันไปในตลอดเกม วิธีเล่นให้ผู้เล่นแต่ละคนเลือกการ์ดมา1ใบว่าจะไปหาของที่พื้นที่ไหน คว่ำเอาไว้ ส่วนใครที่เป็นตำรวจในรอบนั้นก็เลือกการ์ดมา2ใบแล้วคว่ำไว้เหมือนกัน ซึ่งการ์ดตำรวจที่เลือกมาจะมีผลเพิ่มอยู่ในตอนจบรอบก็คือ ถ้าลงพื้นที่ไหนแล้วจับแก๊งไม่ได้ในตอนจบ พื้นที่นั้นจะถูกปิด เมื่อผู้เล่นเลือกการ์ดมาครบทุกคนแล้วก็เปิดพร้อมกัน มาดูผลว่าแต่ละพื้นที่จะเกิดอะไรกันบ้าง จากเลขน้อยไปเลขมาก ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีตำรวจ แก๊งก็จะได้ของตามการ์ดพื้นที่นั้น แต่ถ้าไปกันหลายคนให้เอาเงินหารเท่า เงินที่หารไม่ลงตัวก็วางเอาไว้ ถ้ามีตำรวจ1แก๊ง1แก๊งก็จะถูกจับโดนยึดของทั้งหมดที่มี ถ้ามีตำรวจกับหลายแก๊งในพื้นที่เดียวกัน ให้ทุกแก๊งกำโทเค็นพูดหรือโทเค็นเงียบเอาไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็กำโทเค็นเหล้าเพื่อเอาไว้ติดสินบนเจ้าหน้าที่ เพราะถ้าเปิดมาแล้วเป็นโทเค็นเหล้าแก๊งนั้นก็จะรอดไม่โดนจับ แล้วก็ให้ส่งโทเค็นเหล้าให้กับตำรวจ แล้วก็มาดูส่วนที่เหลือ ถ้าทุกคนเงียบก็จะได้ของแบ่งเงินกันตามปกติ ถ้าบางคนพูด บางคนเงียบ แก๊งไหนที่เงียบก็โดนจับ โดนตำรวจยึดของทั้งหมด แก๊งไหนพูดก็ได้ของแล้วแบ่งเงินไปตามปกติ แต่ถ้าทุกคนพูดหมดก็โดนจับ ยึดของทั้งหมดของทุกแก๊ง เมื่อดูผลในแต่ละพื้นที่เสร็จ ก็ทำการส่งของให้บอส ถ้าของครบก็ได้การ์ดกับได้คะแนนตามการ์ดนั้น และเปิดการ์ดใหม่มาให้ครบ3ใบ แต่ถ้าพื้นที่นั้นมีแก๊ง2แก๊ง ส่งของให้การ์ดบอสใบเดียวกัน ก็ให้ดูว่าใครอยู่ซ้ายมือของตำรวจก็จะได้ส่งของก่อน พอเช็คทุกพื้นที่ครบ ก็มาดูว่าถ้ามีใครได้คะแนน 21 คะแนน เกมก็จะจบ เช็คต่อว่าใครได้คะแนนสูงสุดก็ชนะไป คะแนนก็ได้จากการ์ดของบอส แล้วก็ได้คะแนนจากลัง แต่ถ้ายังไม่มีใครได้คะแนนถึง 21 คะแนนก็เล่นต่อ หงายการ์ดทุกพื้นที่ให้หมด แล้วมาดูต่อว่าพื้นที่ไหนตำรวจไปแต่จับใครไม่ได้ ให้ทำการคว่ำการ์ดพื้นที่นั้นแล้วส่งการ์ดตำรวจให้กับผู้เล่นคนถัดไปตามเข็มนาฬิกา เติมเงินบนการ์ดพื้นที่ที่เปิดอยู่1เหรียญแล้วเริ่มรอบใหม่